คลิปนี้ได้ หนึ่งแสนวิว แต่ทำไมคลิปอื่นได้ หนึ่งพัน วิว ผมทำอะไรที่มันผิดพลาดลงไปกันแน่ คำตอบก็คือความใหม่นั่นเอง คืองี้ผมท้าทายตัวเองด้วยการลองทำคลิปแนวใหม่ดู โดยการตัดต่อให้น้อยเลย ถ้าคุณลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ย คุณจะเห็นว่าผมตัดต่อเยอะมาก ผมก็อายๆนะ คือยอดวิวเนี่ยมันก็ยังติดอยู่ที่ประมาณหลักพันกว่าๆแค่นั้นเอง ผมก็เลยลองท้าทายตัวเองดูอีกครั้งหนึ่งผมบอกว่า ห้า คลิปหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปแสนวิวให้ดูเลย คุณรู้บ้างหลังจากคลิปนั้นที่ผมลงไปแล้วผมทำอีกคลิปหนึ่งคลิปนั้นก็ได้แสนวิวเลย ปัญหาของคลิปที่ผมได้พันวิวอ่ะคือมันถ่ายง่ายผมกดอัดแล้วผมถ่ายเลยถูกต้องไหมปัญหาคือมันอยู่ตรงนี้แหละ เนื่องจากพอเวลาผมพูดออกไปเนี่ยเนื้อหาที่มันพูดอ่ะมันก็อาจจะซ้ำๆกับที่กลุ่มเป้าหมายของผมเขาเคยได้ยินมาก่อนหน้านั้นแล้ว เหมือนคนทำไข่เจียวมาให้คุณกินทุกวันทุกวันคุณก็แบบเบื่อแล้วถูกต้องไหมแต่ถ้าอยู่มีคนทำไข่เจียวที่มันเป็นสีแดง สีเขียวอะไรเงี้ยมาให้คุณคุณก็จะตื่นตาตื่นใจว่าทำไมไข่เจียวมันเป็นสีนั้นวะ แล้วมันจะเหมือนคลิปนั้นของผมคือผมไปหา topic หนึ่งมามันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ไลฟ์ขายของโดยการปิดหน้าปิดตาเนี่ยเฮ้ยในวงการไลฟ์มันไม่มีใครไลฟ์แบบนี้ ผมก็เลยหยิบประเด็นนี้มาพูด เท่านั้นแหละคนก็ให้ความสนใจทันทีโดยที่ผมก็ตัดต่อง่ายๆเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะฮะอ้อและแอบบอกนิดนึง ถ้าใครอยากมาลุยด้วยกันแบบใกล้ชิดนะ ผมเปิด community นะครับ ดูแลกัน สามสิบ วันเลย ตอนนี้เหลือเวลาสมัครอีกแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นเนาะก่อนที่จะเริ่มกัน ใครสนใจพิมพ์ ซี ซี สามสิบ แล้วทักไปในบ้านเขียวอันนี้ได้เลยฮะ